สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง AnswerTarot นะครับ คุณอยากรู้ไพ่อยากตอบนะครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ <clears throat> ทั้งรายเก่ารายใหม่นะครับ ทั้งลูกดวงที่เคยดูดวงกับเราแล้ว หรือใครที่ยังไม่ได้เคยดูดวงกับเรานะครับ ขอบคุณทุกการกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม การกดเข้ามารับฟังและชมโฆษณาจนจบคลิปเนี่ย มันเป็นการ support กำลังใจของผมและทีมงานมากๆเลย ขอบคุณทุกคนมากๆนะครับ ที่เป็นกำลังใจในการทำคลิปของผมต่อไปนะ ในวันนี้ผมจะอ่าน random ที่หนึ่งร้อยหกสิบห้าให้กับทุกคนได้ฟังกันในวันนี้นะครับ วันนี้ผมใช้ไพ่ Dancing in the Dark นะครับ เป็นไพ่สำหรับนี้ในการอ่าน random ถึงหนึ่งร้อยหกสิบห้านี้นะครับ วันนี้ผมจะไม่มีการเช็คตัวเลขตัวหนังสือใดๆเลยนะครับ จะเช็คพลังงานหน้าไพ่ทาโร่เพียงอย่างเดียวเลยนะครับ อ่ะ โอเค ผมขออนุญาตนะครับ เช็คพลังงาน random ที่หนึ่งร้อยหกสิบห้าจากไพ่ห้าใบแรกนี้นะครับ เราไม่ดูว่าห้าใบแรกนี้นะครับ จะเป็นอดีตปัจจุบันอนาคตระหว่างคุณกับเขาหรือไม่นะครับ หรืออาจจะไม่ตรงกับคุณเลยก็ได้นะครับ โปรดใช้วิจารณญาณอย่างสูงในการรับชมแรนดอมของช่องผมนะครับ โอเค ขออนุญาตดูพลังงานเรื่องราวนะครับ หรือเป็นพลังงานระหว่างคุณเขาก็ได้นะครับ ห้าใบ ไพ่จะบอกอะไรกับห้าใบแรก หกดาบหกดาบแปดเหรียญ The Lover King of Pentacles ใต้สำรับเป็น The Sun พลังงานวันนี้แปลกมาก คือจากหน้าไพ่นะครับ จากหน้าไพ่นะ เรามองว่าคุณกับคนคนนี้ที่คุณได้กดเข้ามาฟังคลิปนี้ คุณกับเขาเนี่ย ยังไม่เคยเจอกัน ทำไมเราถึงพูดแบบนี้นะครับ เพราะว่าพลังงานคือ The Sun การเริ่มต้นใหม่ คือในในพลังงานปัจจุบันนี้ คนที่เข้ามาฟังเนี่ยกำลังรอคอยความรักครั้งใหม่ กำลังรอคอยสิ่งที่จะเกิดขึ้นใหม่ๆกับตัวเองในชีวิต ในพลังงานที่ที่คุณไม่รู้ว่าคุณจะได้เจอสิ่งใหม่หรือคนใหม่แบบนี้ หรือคนคนนี้ที่เป็นความสุขกับคุณเมื่อไหร่ ดังนั้นพลังงานในแรนดอมนี้จะดึงดูดคนที่ คนที่รอคอยความรักที่ได้เริ่มต้นใหม่เสียที ไม่รู้ว่าฉันจะได้เริ่มต้นมีรักที่จริง มีความสุขที่สามารถจริงใจกับมัน หรือทุ่มเทความรู้สึกกับมันได้มากมากมากมายเหมือนที่เคยทำเนี่ยเมื่อไหร่ นะครับ เพราะว่าไพ่หกดาบเป็นการรอคอยแปดเหรียญ The Lover คุณพยายามตามหาคนที่ใช่ พยายามอยากเจอคนที่ใช่ หรือบางคนนะครับที่เข้ามาฟังเนี่ย King of Pentacles มันขึ้นเนี่ย คุณอยากมีหลักมีฐานมีความมั่นคงในชีวิตในเรื่องของการงานการเงิน The The Lover กับ The Sun เนี่ยอาจจะเป็นสิ่งใหม่ที่คุณพบเจอกับตัวเองว่าตัวเองชอบสิ่งนี้ และกำลังทำสิ่งนี้หรือบางสิ่งตรงนี้ให้สามารถสร้างอาชีพสร้างรายได้ดูแลตัวเองได้อยู่นะครับ แล้วก็ถ้าเป็นพลังงานความสัมพันธ์ก็คือ กำลังรอคอยหรือตามหาคนที่ใช่ที่สุด คนที่จะมา support ชีวิตดูแลกันได้อะไรแบบนี้นะครับ ลัคนาราศีที่เกี่ยวข้องบนหน้าไพ่ที่ขึ้นจะมีเลขหก หกนะครับ แล้วก็เลขแปด สิบสี่ แล้วก็มันเป็นพลังงานของการตามหารักแท้นะครับ ไพ่ใบนี้คือ สิบเก้า นะครับ โอเค อ่ะ ลัคนาราศีที่เกี่ยวข้องจะมีคนที่เกิดวันอาทิตย์ ลัคนาราศีเมถุนนะครับ คนที่เป็น แอล จี บี ที คิว คนที่ชอบเพศเดียวกันสามารถฟังแรนดอมนี้ได้นะครับ ลัคนาราศีเมถุนขึ้นนะ ธาตุดินพฤษภกันมังกรธาตุลมกุมเมถุนตุลนะครับ โอเค มีอะไรบอกได้อีกไหม คนที่เข้ามาฟังแรนดอมนี้ เรามองว่าคุณน่ะเป็นคนที่มีทักษะพิเศษ ทำงานที่ งานที่คุณทำหรือสิ่งที่คุณทำอยู่อ่ะ มันจะต้องเป็นสิ่งที่เป็นคุณเท่านั้นที่สามารถทำได้ ไม่จบตรงสาย ไม่ได้ทำตรง ไม่ได้ ไม่ได้มีความรู้มา ไม่สามารถทำแทนคุณได้อ่ะ คุณเป็นคนที่ทำงานในทักษะพิเศษบางอย่างที่ณตอนนี้คุณอาจจะมีโปรเจกต์ใหม่ๆให้ได้ทำ หรือมีสิ่งใหม่ให้ได้ทำ หรือกำลังค้นพบตัวเองว่าตัวเองสามารถทำอะไรบางสิ่งบางอย่างที่เป็นประโยชน์กับตัวเองได้นะครับ ที่บอกได้เกี่ยวกับคุณนะ โอเค อ่ะ มาดูกันว่า แรนดอม ในวันนี้จะเล่าเรื่องราวอะไรให้ฟังกันนะครับ โอเค อ่ะ ขออนุญาตนะครับ ขอดูว่า แรนดอม ที่หนึ่งร้อยหกสิบห้า นี้กำลังจะเล่าเรื่องราวอะไรให้คุณได้ฟังนะครับ อ่ะ มาดูกันนะ โอเค เซตนี้นะครับ ฝั่งคุณ คุณได้ไพ่ The Tower เลยใบแรก โอเค ตัวของคุณเองเนี่ย คุณมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นในชีวิตในความสัมพันธ์ของคุณนะครับ คือเป็นการเปลี่ยนแปลงที่ชีวิตของคุณเนี่ยไม่เคยพบไม่เคยคิดว่าตัวเองจะต้องเจอเหตุการณ์นี้ คุณประสบอุบัติเหตุทางด้านความสัมพันธ์มานะครับ The Tower มันขึ้นความสัมพันธ์ที่คุณเคยเริ่มต้นเคยทำเคยสร้างมันพังลงนะครับ ในพลังงานของฝั่งคนคนนี้ได้ไพ่หนึ่งไม้เนี่ย ซึ่งคนคนนี้จากพลังงานที่เราอ่านกันในช่วงแรกเนี่ย คนคนนี้เป็นคนใหม่ๆนะครับ ดังนั้นในในพลังงานของการเปลี่ยนแปลงในความสัมพันธ์ที่คุณได้พังบางอย่าง คนคนนี้หนึ่งไม้เนี่ยเขาเองในพลังงานของเขาเนี่ยเขาก็มีการเริ่มต้นบางอย่างเหมือนกันนะครับ สมมุติว่าคุณมีการเปลี่ยนแปลงด้านความสัมพันธ์ใช่ไหม แล้วตัวคุณเองอ่ะจากการเปลี่ยนแปลงความสัมพันธ์ตรงนั้นอ่ะคุณได้เริ่มต้นทำบางสิ่ง เช่นบางคนย้ายงานบางคนย้ายประเทศแล้วไอ้สิ่งที่คุณย้ายไปทำสิ่งใหม่ตรงนั้นน่ะมันนำพาให้คุณเจอบุคคลคนนี้นะครับ สองเหรียญ Queen of Cup เขาเจอคุณก่อนที่คุณจะเจอเขาเขาเห็นคุณเขารู้สึกดีกับคุณก่อนที่คุณจะรู้สึกดีกับเขานะครับเพราะว่า ตัวคุณเองเนี่ยพอมันพังพอสัมพันธ์เก่าๆของคุณมันพังใช่ไหม คุณมีปัญหาและความสัมพันธ์มาเนี่ยสองเหรียญเกิดขึ้นคุณยังรู้สึกอยากให้คนเก่าๆอ่ะกลับมาหาคุณอยู่ในพลังงานของคุณสองเหรียญ reverse คุณยังโฟกัสกับคนเก่าๆหรือสิ่งเก่าๆให้คุณรู้สึกว่าสิ่งเก่าๆอาจจะเป็นสิ่งที่เรายังรักได้มันอาจจะกลับมาดีขึ้นสถานการณ์อาจจะดีขึ้นหรือเปล่า ในขณะที่คุณกำลังวนเวียนกับพลังงานของความรักเก่าๆหรือสิ่งเก่าๆ ที่เราบอกว่าคนคนนี้เจอคุณแล้วเนี่ย ในพลังงานที่คุณกำลังวนเวียนกับคนเก่าเนาะคิดถึงสิ่งเก่าอยากได้สิ่งเก่าๆกลับมาเนี่ย ที่มันพังไปแล้วนะครับคนคนนี้ Queen of Cup มันขึ้นเนี่ยมันแปลว่าตัวเขาเองเนี่ย เขา คนคนนี้เขาเป็นคนมีเสน่ห์ในตัวเองถ้าเป็นผู้ชายก็คือแต่งตัวเนี้ยบหัวจดเท้าเลยดูแลตัวเองดีร่างกายตัวเองดีมากๆผู้หญิงก็เหมือนกันเป็นคนฉีดน้ำหอมฟุ้งผมสวยหน้าตาผิวพรรณดีอะไรแบบนี้นะครับในพลังงานของคุณที่คุณเปลี่ยนแปลงในชีวิตและกำลังรอการกลับมาหรือความสุขเก่าๆกลับมาเนี่ยพลังงานของคนคนนี้ คือเขาก็ใส่ใจดูแลตัวเองนะครับแล้วเขาก็เห็นคุณแล้วเรามั่นใจว่าเขาเห็นคุณแล้วและไม่รู้เขาเห็นคุณจากทิศทางไหนนะครับแต่เขาเห็นคุณ I see you เห็นไหมสามถ้วย เนี่ยสี่เหรียญ คือคนคนนี้ อยู่ในแวดวงของเพื่อนของคุณ ไม่ว่าจะเป็นในที่ทำงานนะครับหรือในแวดวงสังคมที่คุณพาตัวเองเข้าไปเกี่ยวข้อง เขาเห็นคุณในบรรดาในในจังหวะที่คุณอยู่กับเพื่อนใช้ชีวิตหรือทำกิจกรรมบางอย่าง แล้วสี่เหรียญที่เกิดขึ้นในฝั่งของเขาเนี่ยมันเป็นพลังงานของการที่เขาเห็นและเขาจับจ้องคุณแล้วรู้สึกว่าอยากได้คุณมากๆใช้คำนี้นะอยากได้อยากมีคุณอยากให้คุณเป็นคนของเขาแต่เขาไม่รู้ว่าตัวของคุณน่ะมีใครหรือเปล่าเพราะในเวลาที่คุณอยู่กับเพื่อน คุณไม่ได้มีความทุกข์ใจหรือไม่ได้มีความเสียใจอะไรอ่ะในในพลังงานที่คุณอยู่กับเพื่อนเนี่ย คุณมีความสุขเป็นตัวเองอาจจะดื่มเหล้าเฉลิมฉลองหรือมีความสุขกับเพื่อนอยู่ หรืออยู่ในสังคมออนไลน์ที่ดู fierce มากๆดูเท่มากๆดูสวยมากๆดูหล่อมากๆอะไรแบบนี้นะครับและเขาก็จดจ้องมองคุณอยู่ ในพลังงานของคนนี้นะ เขาไม่ได้เพียงแค่จดจ้องคุณเขาหลงเสน่ห์คุณด้วย The Star คือเขามองว่าคุณเป็นคนเฟมัสมี มีเขาเรียกอะไรนะมีคำพูดกิริยาวาจาหรือการกระทำที่มันดูน่าสนใจอ่ะคุณเป็นคนที่อยู่ในกลุ่มเพื่อนอยู่ในคนมากมายแล้วคุณโดดเด่นในสายตาของเขา แล้วจากพลังงานของคุณเป็นเจ็ดเหรียญเนี่ย คุณไม่ได้พยายามทำตัวเองให้มีเสน่ห์กับเขานะแต่ตัวคุณเองอ่ะก็เป็นในแบบของคุณคุณใช้ชีวิตเป็นปกติแต่เขาอะแอบมองแอบส่องแล้วเข้ามามองเข้ามาชอบสิ่งที่คุณเป็นโดยที่คุณไม่รู้นะครับเจ็ดเหรียญในฝั่งเนี้ย คุณไม่ได้รู้ว่าคุณน่ะมีค่าในสายตาเขามากๆแล้วคุณก็ไม่รู้ว่าคนคนนี้ชอบคุณด้วย เราบอกเลยนะครับคุณจะไม่รู้ว่าคนคนนี้ชอบคุณ อ่ะขอดูต่อ สามไม้ The High Priestess เพราะว่าที่คุณไม่รู้ว่าเขาชอบคุณที่เราบอกไปอ่ะไพ่ The High Priestess มันเป็นการปกปิดความรู้สึกเอาไว้อ่ะ เขาอะ มองคุณอ่ะเขาจะมองคุณหรือใช้เวลาในการแอบมองแอบส่องคุณไม่ต่ำกว่าสามเดือน หรือสามอาทิตย์ ถึงจะมีการ action บางอย่างนะครับเพราะว่าไพ่บอกว่า The High Priestess เขาปกปิดความรู้สึกไว้ไม่บอกคุณเนี่ยไม่ต่ำกว่าสามเดือนหรือสามอาทิตย์แต่เขาแอบมองแอบมองแอบจ้องคุณอยู่เห็นไหมเนี่ยไพ่แอบมองแอบจ้องคุณอยู่มาดูกันว่าหลังจากนี้จะเกิดอะไรขึ้น เขาอะ คือเขาจะมองแอบจ้องคุณเพราะเขาอยากรู้ว่าตัวคุณทำอะไรบ้างชอบอะไรไม่ชอบอะไรหรือว่าอยู่ในสังคมแบบไหนอยู่กับเพื่อนแบบไหนหรือแสดงตัวเองออกในรูปแบบไหนบ้างแต่คนคนนี้เขาจะแอบมองคุณนะครับใช้คำว่าแอบมองนะ Queen of Pentacles แต่เขาจะไม่ละสายตาจากคุณแล้วคุณอะคือที่คนคนนี้ไม่กล้าเข้ามาในชีวิตของคุณเลยตามหน้าไพ่นะครับเพราะว่าเขาอยากรู้ว่าตัวคุณเองอะถ้าคุณดื้อที่สุดจะเป็นยังไงไม่พอใจที่สุดจะเป็นยังไงโกรธที่สุดจะเป็นยังไงอะไรแบบนี้เรามองว่าในพลังงานของเขาอะเขาเป็นคนที่อยู่รอบตัวคุณและใกล้ตัวคุณมากๆเขาถึงอยากเห็น เขาอยากเห็นตัวตนที่แท้จริงของคุณอะก่อนที่เขาจะก้าวเข้ามา จากหน้าไพ่เขาอยากรู้ว่าคุณเป็นยังไงมีนิสัยยังไงท่าแท้ของคุณเป็นยังไงนะครับอย่างเงี้ยนะ Judgment เก้าเหรียญ แล้วพอเขารู้ว่าตัวตนของคุณเป็นยังไง คนคนนี้ไม่คุณก็เขาอะมีพลังงานของคนที่จะพบจะได้พูดคุยหรือเจอกันในวันพฤหัสบดี เดือนธาตุดิน ถ้าในช่วงอ่านไพ่ตรงนี้มันคือเดือนกันยายน อืม ในเดือนกันยายนนะพูดอย่างนี้ในเดือนกันยายนนะครับ เขาจะพร้อมที่จะชัดเจนหรือพร้อมที่จะประกาศให้คนให้คุณรู้สึกว่าเขาชอบคุณหรือรักคุณในรูปแบบไหน มาดูต่อ The Moon King of Cup แต่มันแปลกที่ว่าพอคนคนนี้บอกให้คุณรู้ว่า ว่าเขาชอบคุณหรือมีความรู้สึกดีกับคุณในพลังงานของคนคนนี้ ตัวคุณเองจะเป็น The Moon อ่ะ คือที่คุณจะรู้สึกดีนะคุณจะรู้สึกไม่เชื่อใจเขา คุณจะรู้สึกไม่เชื่อใจเขาไม่เชื่อใจว่าคนคนนี้จะมีแค่คุณหรือจะรักแค่คุณเขาไม่น่าจะมาตกหลุมรักเราเขาจะไม่ไม่น่าจะเป็นเราที่เขาชอบอะไรแบบนี้เพราะ The Moon มันขึ้นอ่ะมันเป็นไพ่ประมาณว่า ตัวคุณเองอ่ะ พอรู้สึกว่าเขาชอบคุณอ่ะคุณกลับกังวลมากกว่ามีความสุขคุณกลับรู้สึกว่า มันใช่หรือเปล่ามันจริงหรือเปล่าคุณจะแบบ ไพ่ The Moon มันเป็นอะไรที่จับต้องไม่ได้คุณคุณ คือคุณรู้สึกว่ามันไม่มันไม่น่าจะเป็นไปได้ที่คนคนนี้จะชอบคุณเราพูดได้ไปแค่นี้เลยจากพลังงานคู่นี้นะครับอ่ะ The Fool คุณจะรู้สึกว่ามันตลกมาก มันมันมันแบบ มันมันแบบมัน มันไม่สามารถจะเป็นไปได้อะที่คนคนนี้จะแบบ มามาหลงชอบคุณหรือมาเข้ามาในชีวิตของคุณเพราะว่า แวดวงของเขาหรือชีวิตของเขาไลฟ์สไตล์ของเขาอะ มันเป็น The World คือเขาเป็นคนที่พร้อมทุกอย่างพร้อมมากๆอะเป็นคนที่พร้อมที่จะมีใครแบบ ดึงเข้ามาในชีวิตแล้วเดินต่อไปกันเลยอะไรแบบนี้เขาพร้อมมากๆคุณไม่คิดว่าคุณจะคุณจะเจอคนคนนี้ที่พร้อมขนาดนี้ที่จะมีคุณแล้ว The Fool มันขึ้นอ่ะคุณไม่คาดคิดมาก่อนคุณรู้สึกแปลกใจตลกในความรู้สึกว่าทำไมถึงเป็นฉันล่ะทำไมถึงมาชอบเราล่ะ ในพลังงานของคุณนะเมื่อคุณรู้ว่าเขาชอบคุณและเขาชัดเจนออกมาแล้วในเดือนกันยายนที่เราบอกไป นะครับ The Hermit ขึ้นลัคนาราศีกันนะครับไพ่ The Hermit คือกันยายนชัดเจนมากๆสี่ดาบ แต่พอคุณรู้ว่าคนคนนี้ชอบคุณน่ะ คุณจะไม่ได้วิ่งเข้าไปหาเขานะ ไพ่ลัคนาราศีกันคือคุณจะเก็บตัว เก็บตัวแล้วเขาก็จะนิ่งออกจากคุณไปพอเขาเปิดเผยว่าเขาชอบคุณรู้สึกดีกับคุณ คุณจะไม่ได้วิ่งเข้าไปหาเขาอะ คุณจะเฟดออก เราไม่รู้ว่าทำไมคุณถึงเฟดออกนะไม่รู้ว่าคนคนนี้เป็นคนใหม่หรือคนเก่า เพราะคุณเฟดออกนะครับ The Hermit กับสี่ดาบมันเป็นพลังงานของการที่รู้ว่าชอบปุ๊บแต่นิ่งแล้วเฟดตัวออกมามาดูต่อนะ แปดดาบ นั่น มีสองกรณีคือคนคนนี้เป็นคนใหม่ แต่ที่คุณเฟดตัวออกเพราะคุณยังรู้สึกว่าความสัมพันธ์ที่คุณอาจจะมีคุณกลัวเรื่องของการเจ็บใจทุกข์ใจหรือเรื่องมือที่สามกับอีกกรณีหนึ่งคุณไม่อยากมีคนคนนี้เข้ามาในชีวิตเพราะ เขาทำให้คุณนึกถึงคนเก่าหรือเขาเป็นคนเก่าที่กลับมาในคนเป็นคนใหม่ นะครับเพราะว่าที่เราพูดแบบนี้ในสองกรณีเพราะว่าไพ่คู่นี้บอกว่าคุณกลัวความสัมพันธ์คุณเลยเฟดออกกลัวเรื่องมือที่สามกลัวความทุกข์ใจ พอคุณกลัวความทุกข์ใจปุ๊บ เราเลยไม่ make sure ว่าเราคนคนนี้จะเป็นคนเก่าหรือคนใหม่นะครับ เราอ่านสองพลังงานเลยนะโอเค อ่ะมาดูต่อสี่ไม้ ห้าเหรียญ แต่พอคุณเฟดตัวออกสักพักหนึ่งเขาก็หายไปจากชีวิตคุณสักพักหนึ่งนะ แต่สุดท้ายอ่ะ ห้าเหรียญเนี่ย คุณเองอ่ะจะรู้สึกโหยหาเขาคนคนนี้ที่เขาเคยจะชัดเจนกับคุณเคยจะแบบจีบคุณอ่ะในพลังงานก่อนที่คุณจะเฟดจากเขาอ่ะไม่ต่ำกว่าสี่เดือนหรือสี่อาทิตย์อ่ะ พอคุณโหยหาเขาปุ๊บไปไปจังหวะที่เขาก็อยาก อยากแบบมาแตะน้ำกลับมาหาคุณอีกครั้งว่ายังรู้สึกดีกับเขาหรือเปล่าในพลังงานที่เขาบอกความรู้สึกคุณไปแล้วนะครับมันไม่รู้เป็นคนเก่าคนใหม่นะ แล้วพอคุณคุณ คุณเปิดความรู้สึกหรือคุณรู้สึกคิดถึงเขาขึ้นมาปุ๊บเขาเข้ามาปุ๊บเนี่ยสี่ไม้เกิดขึ้นมันแปลว่าคุณยอมเปิดใจแล้ว เปิดใจให้คนคนนี้เดินเข้ามาในชีวิตมาดูต่อว่าเป็นยังไงนะครับ The Hierophant เพราะคุณเชื่อ คุณเปิดใจอ่ะเพราะคุณเชื่อเชื่อใจตัวเอง แล้วก็เชื่อใจเขา โดยไม่รู้ว่าทำไมเหมือนกันเพราะไพ่ The Hierophant ขึ้นฝั่งคุณเนี่ยสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูบาอาจารย์จักรวาลเขาชี้นำให้คุณรู้สึกแบบนี้ให้คุณรู้สึกว่าความสัมพันธ์นี้มันกล้าที่จะไปมันกล้าที่จะเสี่ยงได้มันไปได้อีกครั้งอะไรแบบนั้นนะครับ และ Nine of Wands อ่ะพอคุณเปิดโอกาสให้กับเขาเขาก็ทำงานอย่างเต็มที่มีการวางแผนในความสัมพันธ์เดินเข้ามาอยู่ข้างคุณแบบเต็มเต็มที่มากๆเลยนะครับ The Hierophant คือชัดเจนจริงจัง ยุติธรรมกับคุณ อืม เห็นไหม เราไม่ได้เอากระดิ่งขึ้นมา สิบถ้วยมันขึ้นเลยอะฝั่งเขาเป็นไพ่ห้าถ้วยเพราะว่า เรามองว่าพอพอเปิดเผยความสัมพันธ์หรือได้เริ่มต้นความสัมพันธ์กันน่ะ คุณจะบอกเขาว่าคุณมีปัญหาอะไรมาหรือทุกข์ใจอะไรมาทำไมคุณถึงไม่กล้าที่จะมีความสัมพันธ์ และตัวเขาเองเขาก็จะบอกเหมือนกันว่าห้าถ้วยอ่ะเขาก็เคยประสบปัญหาไม่ดีในความสัมพันธ์เหมือนกันแต่พอเขาเห็นคุณแล้วอ่ะเขาคิดว่าเขากล้าที่จะเสี่ยงอีกครั้งเหมือนกันเพราะไพ่สองใบนี้กำลังจะบอกว่า เขาคือห้าคุณคือสิบอ่ะมันคือครึ่งหนึ่งของกันและกัน นะครับ เห็นไหม Nine of Cups พอเขาพอคุณรู้คุณดูดิม้ายังไปทางเดียวกันเลยอ่ะ ดูดิแล้วเราบอกว่าคุณเป็นครึ่งหนึ่งของกันและกันใช่ปะ คุณสิบสองเขาหกครึ่งหนึ่งอีกแล้วใช่ไหม ในเลขเห็นปะ คุณจะทำงานในความสัมพันธ์แบบถ้อยทีถ้อยอาศัยซึ่งกันและกันเป็นความสัมพันธ์ที่คุณจะให้ใจเขาจะให้ความมั่นคงและเป็นแรงผลักดันซึ่งกันและกันอ่ะเป็นความสัมพันธ์ที่ดีนะครับเราไม่เคยเปิดไพ่มาแล้วไพ่มาซ้อนกันแบบนี้มันแปลว่าคุณไปไหนเขาไปด้วย ต่างคนต่างเป็นที่ support ในความรู้สึกดูแลซึ่งกันและกันมากๆนะครับ เก้าดาบ The Emperor ในยามที่คุณมีปัญหาในยามที่คุณเครียดมากๆเขาเป็นหลักพิงให้กับคุณ เขาเป็นคนที่เชื่อมั่นในตัวคุณเป็นคนที่คุณจะสามารถโอบกอดและพิงกายได้ในวันที่คุณเครียดในปัญหาชีวิตของคุณเขาจะมั่นคงชัดเจนจริงจังดูแลปกป้องคุณไม่ให้คุณเครียด จากไพ่คู่นี้ หนึ่งดาบ เก้าไม้ คุณเองก็เช่นกัน ยามใดที่คนคนนี้มีปัญหาไม่กล้าไปต่อกับชีวิต ไม่คิดว่าตัวเองจะสามารถทำอะไรบางสิ่งได้ คุณจะสามารถแก้ปัญหาที่เขามีได้ คุณจะสามารถเป็นเหมือนแบบเป็นไฟที่กระตุ้นว่าเขาสามารถแก้ปัญหาที่เขาพบเจอและเขาเดินต่อได้ มันเป็นแรงผลักดันซึ่งกันและกัน เจ็ดถ้วย The Chariot คุณดูดิ เห็นไหม เจ็ดเลขโรมันกับเจ็ดเลขอาราบิก เนี่ยไพ่ของทวินมันขึ้นเลย เห็นปะ ความสัมพันธ์เนี้ย อะไรที่อะไรเป็นสิ่งที่คุณ คือคุณจะคิดอะไรปุ๊บเขาทำแล้วอะ คือความคิดคุณมันจะตรงกันอะคุณคิดแบบนี้อยากทำแบบนี้เขาทำแล้ว มันจะเป็นการความรู้สึกกับมันว่าเขารู้ว่าคุณชอบอะไร ไม่ชอบอะไร เขาจะรู้ว่าสิ่งนี้คุณเริ่มทีนั้นคุณชอบ คุณเองก็เหมือนกัน คุณจะได้ทำ คือมองตาก็รู้ใจคือไพ่คุณเนี่ยอธิบายไม่ถูก แต่ไพ่คือมองตารู้ใจ คนนี้คิดคนนี้ทำ คนนี้ทำคนนี้คิด อย่างเงี้ยครับ คือบางทีไม่ต้องพูดกันเลย อีกคนคิดอีกคนทำไปแล้วว่าทำแบบนี้ สมมติว่าคุณอยากจะทำอะไรบางอย่าง สมมติว่าวันนี้คุณอยากใส่เสื้อสีฟ้าจังเลยสมมตินะ เดินออกมาจากบ้านปุ๊บเขาใส่เสื้อดีสีเดียวกับคุณ มาหาคุณอะไรแบบนี้ มันเป็นความคิดที่ตรงกัน คิดและทำตรงกันด้วย แปดไม้ กับเด็กถือไม้ ความสัมพันธ์นี้มันจะได้มีการเริ่มต้นพูดคุยเจรจาสานสัมพันธ์กันต่อไปเรื่อยๆและเติบโตอย่างต่อเนื่อง เป็นความสัมพันธ์ที่มี passion ไพ่ธาตุไฟขึ้น นะครับ และในเดือนของธาตุไฟความสัมพันธ์นี้จะพัฒนาอย่างรุนแรง เดือนธาตุไฟมีเรื่องอะไรไหมครับ เมษา สิงห์ ธันวา จะเป็นเดือนที่ความสัมพันธ์นี้พัฒนาแบบรุนแรงและก้าวกระโดดมากๆ เติบโตอย่างต่อเนื่องนะครับ อืม โอเค อ่ะ มาดูไพ่ Romance Angel กันครับ ขออนุญาตดูพลังงานของไพ่ Romance Angel ครับ Healing Family Issue นะครับ ความสัมพันธ์นี้ตัวของเขาเองพอเจอกับคุณอ่ะ มันจะเป็นการเป็นมันจะเป็นการเยียวยาในเรื่องของครอบครัว ครอบครัวเขาครอบครัวคุณ เขาจะมาเติมเต็มเติมเต็มในเรื่องของครอบครัวให้กับความสัมพันธ์นี้ให้กับคุณให้กับครอบครัวคุณด้วยนะครับ ถ้าบอกว่านะตอนนี้เมื่อคุณฟังเรื่องราวนี้แล้วเนี่ย ให้คุณรักตัวเองมากๆ และจงเชื่อว่าเรื่องราวนี้ในสิ่งที่เราเล่ามันเป็นความจริงที่จะเกิดขึ้น แล้วในเดือนนั้นกันยายน ถ้าใคร พบเจอเรื่องนี้หรือชีวิตเปลี่ยนแปลงในเรื่องนี้ กลับมาเม้นคลิปนี้ด้วยนะครับ ตอนนี้คุณต้องรักตัวเองก่อนนะ เห็นไหม เราบอกแล้วว่าอีกคนคิด อีกคนรู้สึก อีกคนทำ อีกคนรู้แล้วไพ่บอกว่า heart to heart conversation น่ะ หัวใจคุณกับเขามันจะพูดคุยกันได้โดยอัตโนมัติเลย มันจะเป็นความรู้สึกภายในที่นำพาไปหากัน ดึงดูดซึ่งกันและกัน คุณจะพูดคุยทางจิตวิญญาณกันได้อะ ไพ่ heart to heart conversation มันชัดมากๆกับไพ่เจ็ดเจ็ดเมื่อกี้เนี่ยนะครับ อ่ะ มาดูไพ่ Angel Answer นะครับ Angel Answer อยากบอกอะไรกับคุณครับ Recovery ใบแรกเลยนะครับ มีพลังงานของคนเก่าที่กลับมาด้วย Big Happy Change กลับมาเป็นสิ่งสิ่งใหม่ สิ่งเซอร์ไพรส์ที่มีความสุขมากกว่าเดิมนะครับ In the near of future ด้วยนะครับ ในอนาคตอันใกล้นะครับ เราบอกแล้วในเดือนกันยายนนะ มีพลังงานคนเก่าด้วยที่เราบอกไปแล้วนะครับ อ่ะ มาดูต่อ มาดูไพ่ Angel Therapy ครับ เทวดารักษาอะไรคุณนะครับ แรนดอมนี้คุณมาฟังว่าเทวดารักษาอะไรคุณ ขออนุญาตครับ คุณได้ไพ่ใบนี้นะครับ ไพ่ใบนี้เป็นไพ่ของเทวดาที่บอกว่า ท่านอยากให้คุณเห็นภาพความสำเร็จในความสัมพันธ์นี้ของคุณ ในสิ่งที่คุณจะพบเจอในอนาคต จงเชื่อว่าสถานการณ์นี้หรือสิ่งที่เราเล่าไปแล้วเนี่ย มันเป็นความสำเร็จที่คุณจะพบเจอในอนาคต จงเชื่ออย่างสุดหัวใจว่าเรื่องราวนี้มันจะเกิดขึ้นกับคุณ เพราะเพื่อเพราะเมื่อคุณได้มาฟังคลิปนี้มันไม่บังเอิญที่คุณได้กดเข้ามาฟังคลิปใน YouTube เนี่ยครับในการอ่านไพ่ดูไพ่ทาโร่มีเป็นร้อยเป็นพัน ทำไมคุณเป็นคนหนึ่งที่ได้กดเข้ามาฟังคลิปนี้ ไพ่เทวดาใบนี้กำลังจะบอกว่าท่านรักษาคุณให้คุณเชื่อว่าภาพในความสำเร็จในความสัมพันธ์อ่ะมันจะเกิดขึ้นกับคุณในอนาคต เมื่อคุณเห็นว่าภาพนี้มันชัดในสายตา ยังไงก็แล้วแต่ความสำเร็จเนี้ยในอนาคตในความสุขที่คุณได้รับอ่ะมันจะเกิดขึ้นกับคุณอย่างแน่นอนนะครับมันเป็นไพ่ของการเชื่อว่าสิ่งสำเร็จในความสัมพันธ์เนี้ย จะเกิดขึ้นกับคุณ เทวดาองค์นี้มามอบความสำเร็จในความสัมพันธ์ให้กับคุณในคนที่เข้ามาฟังคลิปนี้นะครับ ดังนั้น รับพลังงานดีๆตรงนี้ไปนะครับ ขอให้ทุกคนมีความสำเร็จในความสัมพันธ์ตามไพ่บอกทุกใบนะ โอเคครับสำหรับใครที่ชอบการไพ่ของผมนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ อย่าลืมกดปุ่มขอบคุณ กดปุ่ม Super Thanks เป็นกำลังใจให้กับผมและทีมงานด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ